สวัสดีค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของแปดวงล้อนะคะวงล้อที่หนึ่งของเราก็คือเรื่องของจิตวิญญาณ ทำไมเราต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ มีคนถามมาเยอะเลยนะคะว่าเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยคืออะไรในเมืองไทยนะคะส่วนใหญ่เราจะพูดเรื่องจิตวิญญาณก็จะพูดเรื่องผีนะคะแต่ว่าวันนี้ออกจะพูดเกี่ยวกับ จิตวิญญาณแล้วก็ธรรมชาติของจิตวิญญาณแล้วเราจะเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณไปทำไม เอาเป็นว่าถ้าเกิดเรารู้ตัวรู้ใจนะเราจะคลายทุกข์เมื่อเราเข้าใจเรื่องของจิตวิญญาณเราจะ มีความทุกข์น้อยลงคลายความยึดติดน้อยลงนะคะอ่าวันนี้ออกจากมาเล่าว่าจิตวิญญาณคืออะไรจะสมมุตินะคะว่าน้ำในขวดเนี่ย น้ำนะคะเปรียบเสมือนน้ำในขวดนี้นะคะเปรียบเสมือนกับ จิตวิญญาณของเรา ขวดเปรียบเหมือนร่างกายนะคะอ่ามันจะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะอันที่หนึ่งก็คือ body ต่อมาก็คือ soul แล้วก็ spirit นะคะ soul ก็คือวิญญาณ จิตวิญญาณก็คือความสะอาดของน้ำนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะแยกกันนะคะก็คือว่า ร่างกายของเรา เกี่ยวกับจิตวิญญาณคือ รถ กับร่างกายเป็นสิ่งเดียวกันไหมคะเรากับรถเป็นคนละสิ่งกัน รถกับเราเป็นคนละสิ่ง น้ำ กับขวดน้ำก็เป็นคนละสิ่งเพราะฉะนั้นจิตวิญญาณกับร่างกายเป็นคนละสิ่งกัน โอเคนะคะแล้วเราจะมาแยกอีกนะคะแยกอีกชั้นหนึ่งก็คือว่า จิตวิญญาณ ความคิดความรู้สึก ฉัน ไม่ใช่ร่างกายของฉัน ฉันไม่ใช่ร่างกายของฉัน ฉันไม่ใช่ความคิดของฉัน ฉันไม่ใช่ ความรู้สึกของฉัน เพราะฉะนั้นความโกรธก็ไม่ใช่ของเรานะคะเวลาที่เราโกรธเนี่ยเราสามารถแยกออกเป็นชั้นๆดังนี้นะคะคือว่า จิตวิญญาณก็คือข้างบนนี้นะคะ จิตวิญญาณคือข้างบนนี้ จิตนะคะ คือความ สว่างกระจ่างใสเปรียบเหมือนซอฟต์แวร์นะคะเหมือนโปรแกรมนะคะโปรแกรมคือจิตวิญญาณของเรา soul คือวิญญาณนะคะวิญญาณก็คือตัวน้ำนะคะความ pure ของ soul คือความ pure ของ spirit นะคะก็คือความก็คือเป็นฮาร์ดแวร์แล้วก็ body ก็คือฮาร์ดแวร์เปรียบเหมือนคอมพิวเตอร์นะคะก็จะแบ่งเป็นชั้นนะคะชั้นของ physical electric นะคะแล้วก็กายทิพย์นะคะแล้วก็อีโก้ของเรา เดี๋ยวออบจะวาดภาพให้ดูเพื่อจะได้เห็นได้ง่ายขึ้น จิตวิญญาณของเรา จิตวิญญาณของเรานะคะ ประกอบไปด้วย เราต้องแยกระหว่างความคิดของเรา ความรู้สึก ความรู้สึกจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ความคิด ความรู้สึก จะแบ่งเป็นสองส่วน นะคะ ส่วนหนึ่งคือความรู้สึกทางกาย ส่วนหนึ่งก็คือความรู้สึกทางใจ จิตวิญญาณนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับร่างกาย เพราะฉะนั้นนะคะ แล้วทำไมเราจะต้องเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณด้วยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยคลายความยึดติด นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเรารู้สึกโกรธ ความโกรธไม่ใช่ของเรานะคะ อ่า เรารู้สึกเมื่อบางทีเรารู้สึกทางกายถูกไหมคะ เมื่อเรารู้สึกทางกาย สมมติว่ามีคนมาเหยียบเท้าเรา เราก็รู้สึกเจ็บ รู้สึกไม่ชอบถูกไหมคะ ความรู้สึกทางกาย ก็ไม่ใช่ของเรา จิตวิญญาณเราไม่ได้รู้สึกด้วยนะคะ เราทนุถนอมร่างกายของเรา แต่ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ทนุถนอมร่างกายของเรานะคะ มันก็คือเป็นการดูแล physical body ของเรา นะ เมื่อเรามองเรื่องของจิตวิญญาณ แล้วเราจะเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณไปทำไม การเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณคือ สำหรับออกการเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณ เป็นเรื่องของความเข้าใจที่เท่าเทียมกัน การเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณก็คือว่า เมื่อเราไม่ยึดติดบทบาทหน้าที่ ความเป็นพ่อเป็นแม่ นะคะ เราก็จะรู้สึกทุกข์น้อยลง เพราะว่าถ้าเรายึดติดในร่างกายของเรา ความสวยงาม ความหล่อ ความสวย ความแก่ ความชรา นะคะ ซึ่ง เอ๊ะ ทำไมร่างกายเป็นแบบนี้ จิตใจเป็นแบบนี้ นะคะ จริงๆแล้วจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนเนี่ย สมบูรณ์แบบเหมือนกัน จิตวิญญาณเราเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบเหมือนกัน เหมือนกับน้ำนะคะ ที่มีความสมบูรณ์แบบเหมือนกันนะคะ ขวดเก่า กับน้ำขวดใหม่ น้ำมาก น้ำน้อยนะคะ อ่ะ ก็คือจิตวิญญาณ มีความบริสุทธิ์เหมือนกันนะคะ อย่างในบางที่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าอัสมานมัสเตนะคะ แปลว่าฉันเคารพในจิตวิญญาณของเธอ ที่เราเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ตัดสินคนอื่น คือการไม่ตัดสินคนอื่น เราจะรู้สึกว่าการศึกษาเรื่องจิตวิญญาณมันจะเป็นความเท่าเทียมทางความสามารถ เวลาที่ออกพูดเรื่องตาที่สาม คนก็จะแบบว่าต้องเป็นพระที่มี ปฏิบัติมาเยอะ หรือเป็นคนที่ปฏิบัติมาเยอะ หรือต้อง หรือฉันฉลาด ฉันสวย ฉันเก่ง มันก็คือ เปลือกนอก ความฉลาด ความสวย ความเก่ง มันคือสภาพแวดล้อม แต่ความจริงแล้วนะคะ ฉันเคารพในจิตวิญญาณของเธอก็คือว่าจิตวิญญาณเนี่ยมีความสูงส่งแล้วก็งดงามนะคะ จิตวิญญาณมีความสูงส่งและงดงามเท่าเทียมกัน ไม่ว่าเราจะทำผิดอะไรมากมายนะคะ เราสามารถที่จะค่อยๆแกะเปลือกของเรา สมมติว่าเราอาจจะครั้งที่หนึ่งเราเคยอาจจะเคยทำร้ายคนอื่นนะคะ แต่สุดท้ายเมื่อเราได้ศึกษาหรือเราได้เรียนรู้หรือเราพัฒนาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะสามารถแกะเปลือก ที่มันห่อหุ้มความไม่งดงามของเราออกไป แล้วทำให้เราเนี่ยเข้าถึงความงดงามที่แท้จริงของจิตวิญญาณของเรา เมื่อไหร่ก็ตามนะที่เรารู้สึกว่าจิตวิญญาณมันเป็นหลักยึดของเรา เราหลักหลักยึดของเราคือความสวยงาม คือความดีงามทั้งปวง เมื่อเราเมื่อเมื่อเรา มันก็จะเป็นแบบความเท่าเทียมกัน สิ่งหนึ่งที่ออบจะพูดก็คือเรื่องของศาสนานะคะ ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าถึงเรื่องจิตวิญญาณ เราก็จะสามารถเข้าถึงจิตใจของคน โดยไม่ได้ยึดเรื่องของศาสนา สำหรับคนที่อยากจะรู้เรื่องต่อไปนะคะ ก็ติดตามในคลิปหน้านะคะ เรื่องศาสนาและจิตวิญญาณค่ะ